สวัสดีครับ ต๊อกคิวแสนดีครับ วันนี้เรามาดูรถเสี่ยเต๊าะครับ ตาตี๋สวยงามมากเลยครับ บิวตั้งคันครับคันนี้ นี่ตาตี๋ ตรงล่างก็ตาตี๋ครับ พ่นสีใหม่ครับ หม้อน้ำก็ถอดออกครับ หม้อน้ำถอดออก ผ่าตรงเมตร 50 ครับ ตรงล่างก็พ่นสีใหม่ทั้งคันครับ ด้านบนก็ตาสีฟ้าครับ ตาสีฟ้า พ่นสีฟ้า ดาวก็พ่นสีเหลืองครับ ดาวเขียวพ่นสีเหลือง สายพานเครื่องก็ใส่เรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยแล้ว สายน้ำมันก็ใส่เรียบร้อยครับ สายน้ำมัน สายน้ำมันใส่เรียบร้อยแล้ว สายพานเครื่องก็รัดเรียบร้อยครับ สายพานเครื่อง สายพานตู้ครับ รัดเรียบร้อยครับ เครื่องใหม่ครับ เครื่องใหม่ โซ่ยังไม่ใส่ครับ โซ่ยังไม่ใส่ ครับ สายพานครับ ใส่แล้วครับ สายพานตู้ก็ใส่เรียบร้อยครับ คอนโซลก็ใส่แล้วครับ ใส่คอนโซลครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ล้อนำก็ล้อนำ ล้อนำใหม่ครับ ล้อนำใหม่เอี่ยมเนี่ยครับ
เอาใส่วนใส่น้ำมันพร้อม น้ำมันเครื่องนะจ๊ะ น้ำมันเครื่องนะจ๊ะ น้ำมันเครื่อง โปรดระวังของเท
เละทั้งคันครับ แต่ปานก็ไต่เรียบร้อยครับ แน่นปักเลยครับ แต่ปานเบอร์ 30 ครับ
ใส่แรงดันเนาะ ดัน ระบาด เจ๊ เรียงเลย มาเลย มาเดี๋ยวมา นี่ตาบจีเลย อันนี้พร้อมกัน
เข้ายังไง
มาโต๊ะเชื่อมมานาเนาะ เนี่ย มาใส่แรงดันนั่นนี่ รับเรื่องตัวที่ใส่แรงดัน ดันทุรัง
ดันทุรังสูง เฮ้ย ทุรังใจเสนอ
ตังลมครับ ตังลม
ดันทุรังขึ้นมาแล้ว
ไต่ตังลมครับ
เนี่ยมือ สายตึงหรือบาท โอ้
แต่ปานตู้ยังไม่ไต่ครับ
โอ้ย ยืน
มาเชื่อมลงมัดปรุง เด็กรุดที่นอน
สายวนสายน้ำมันพร้อม
เกียร์หาหางนู่นผมเลย เลยรู้อะ มาเชื่อมแล้วชิดปรุง ได้รู้ นู่น ชิดปรุงเลย
พรุ่งนี้ลงเกี่ยวครับ พรุ่งนี้
อันนี้แค่รื้อนิดเดียว
แค่รื้อนิดเดียวครับ
รื้อหน่อยเดียว
แค่หน่อยเดียวครับ
รื้อหน่อยเดียว
พรุ่งนี้ลุยงานได้ครับ พรุ่งนี้
รื้อไว้นิดเดียว เครื่องหลัง
เดี๋ยวนี้บ้านคงมี
นี่จุดเครื่อง โอ้ สิ่งเลยไง งานช่างเลยไงรูมี
ใส่ลูกเลื่อยอยู่ครับ ขันน็อตอยู่ครับ
เหลือไว้นิดเดียวเอง
ได้นะวะ
เอา คิว
ฮะ
เหลือไว้นิดเดียว
เหลือไว้นิดเดียว
ไม่เห็น
ว้า
เคยหางลูกค่ะ
โอ้ตรงล่างใหม่เลยครับท่านผู้ชม
ก็
ใหม่เอี่ยมทั้งคันครับ
ดูใจ
โอ้นี่เบียร์ เอา
บัดปรุง ท้ายรูเลย โอ้ใส่ลูกหมู
ล้อนำยังไม่ไต่ครับไต่ที่หลังครับ
บาโซ่วะ
ไหน หัว
หัวอะไร บอกทำพี่ผ่านเอ้ยพี่ผ่าน
นี่ อ่ะนี่อ่ะนี่
หัวหน้าหนุ่มสัตว์ เราลุก ตรงพี่ลงไปบุญรอบ
อาจารย์
ตัวใหม่เอี่ยมนะครับ โซ่คอครับโซ่คอ
โอ้สีน้ำเงิน
มีกระเพงกันแล้วก่อน
พัดลมครับพัดลม พัดลมคลายคอครับ
ลงเครื่องใหม่ด้วยปีนี้
ลงเครื่องใหม่เลยป่ะ ลงเครื่องใหม่แล้ว
ไม่ได้
ไหนรู้กัน
เครื่องใหม่ เครื่องใหม่ตรงล่างใหม่
เครื่องล่างใหม่ ช่างมาจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพเหรอ
ช่างเชื่อมโรงงาน
ทางเชื่อมแล้วทางเชื่อมโรงงานครับ
เชื่อมจนโดนเขาไล่ออกกลับมาอยู่บ้าน
<laughs>
ยังต้องมอดเลย เชื่อมได้เชื่อมฟังเลย
เชื่อม
เดี๋ยวต่อครับเดี๋ยวต่อ
เชื่อมรับไม่พิมพ์เชื่อม
<laughs>
ทางเชื่อมมันเชี่ย
เชื่อมเชื่อม
เชื่อมเบิกนี่ เบิกนี่ก็เรียบร้อย เป็นคนตุ้ยเกลื่อนพอบานตึกดอก
ตรงตายแต่ว่า
ตึกดอกคุณกี่เบจโม
ลุง
จ้ะ ตามพอเคลียร์กัน พบกับคิว
การคุณภาพ
ISO ช่างคิว ยูทูบเบอร์คิวครับ
มาตายรถกลดังนักหน่อยครับ <laughs>
ครับ ไปดูสายที่ตรงนี้
นี่เนาะ
สายตรงนี้นะ
ตั้งเลย เอาดูดู เอาเลย
สุดยอด
เอาเลย
เอาละ
โอ้วิ่งแล้ว
ตายไปแต่ไรเนี่ยตายนี่ไปแต่ไร
หื สายลม
แต่ลม
เตสายเต
แต่เต
เพราะสายโกนไอ้ลวดน้ำเอาไปกินหมด
อ๋อโดนน้ำกินหมด
หายไปทั้งมวลใหญ่เลย
อ๋อ
มัดไว้ข้าง
สีหกแล้วช่างสี
ต่อตายแต่อยู่ครับ
นี่ นี่ นี่
เฮ้ย
ดูสายผมด้วย
ฮะ
สาย
ปั๊มกับปั๊ม
เยี่ยมน้ำ
เจียงผงจริงหนิง
โอเค
เออเฮ้ยพลึง เราจะจำมาตัวนี้สายดินเอ้ยสายพลึงสายเมน
สายกันโตนก็เดินเรียบร้อยแล้วครับ
พอช่างนี่ครับเขาขยันตอนเย็นครับผม มาช่วง5 โมง
เขาจะทำแต่ตอนมืด
มาเประ
กลางวันไม่ทำ
ช่างไฟเน้นมืดบ้านเประนะไปเลย นะ เประว่าไปเลย เประเนี่ย
นะตึงใครจะ มีตัวเดินนู้นเลย ตึงใครมันเบิดอันบรู
ตอนมุมเนี่ยเงือกกินต้นตัวที เนี่ยเงือกก็รุมเลย
นี่โนโยยังตัวรุดเลยนี่เลย
บัด
โยยังตัวรุดเลย
บัด
โอ้ยจึงเครื่องนี้มันจะร้อยจบ อีกมือพิมพ์น้อง
คุยเพาะจำ ไอ้ทานเนี่ยอะไรครับ
ไปดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ
ฮะ
ฝากตับปะไคร้ตับกระดิ่งให้คิวแสนดีเลยครับ
ฝากกดไลค์และกด Subscribe ใบมะกรูดด้วยนะครับ
หนูไม่ใช่ช่างไฟนะ
ใบมะกรูดเลยครับ
ต่อเลยต่อบ้าน